สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกช่อง Cyber Channel และท่านผู้ชมทุกท่าน รวมไปถึงพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการจองคิวออนไลน์ ยื่นเอกสารทวงหนี้ที่กองทุนประกันวินาศภัย หรือว่ากปว ผ่านแอปที่ชื่อว่า QUEQ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่ทำประกันโควิดเจอจ่ายจบเอาไว้ และบริษัทได้ปิดกิจการไปแล้วนะครับ เราสามารถจองคิวเพื่อส่งเอกสารทวงหนี้ผ่านแอปที่ชื่อว่า QUEQ ได้นะครับสำหรับวิธีการและขั้นตอนการจองคิวมีดังต่อไปนี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับดาวน์โหลดแอปที่ชื่อว่า QUEQ ตามรูปภาพนี้เลยนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ให้เราเปิดขึ้นมา จากนั้นให้เราล็อกอินด้วยบัญชี ไลน์ หรือว่า Facebook ก็ได้นะครับ เมื่อเราล็อกอินเข้ามาเสร็จแล้ว ให้เรากดเข้าไปตรงที่ Event ตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เราเลือกยื่นคำทวงหนี้ กปว กรอกข้อมูลส่วนตัวของเรา หนึ่ง หมายเลขประจำตัวประชาชน หรือว่าหนังสือเดินทาง สอง เลือกประเภทธุรกรรม เช่น ยื่นคำทวงหนี้ บริษัทอัคเนย์ประกันภัย และอีกหลายๆบริษัทนะครับ เลือกตามที่เราต้องการเลยนะครับ สาม เลือกวันเวลาที่จะเข้ารับบริการ เสร็จแล้วให้กดต่อไป จองคิวคำทวงหนี้ที่กปวสำเร็จ จากนั้นเมื่อถึงวันนัดหมายให้เรากดยืนยันเข้ารับบริการก่อนเวลานัดหมาย สิบห้า นาที เพื่อรับบัตรคิวในระยะ หนึ่งพัน เมตร จากพื้นที่จัดงานนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าเพื่อนๆได้จองคิวสำเร็จ ให้เรากดเข้ามาที่หน้าแรกของแอป QUEQ นะครับ จะมีเมนูนัดหมายกปว นั่นหมายความว่าเราได้จองคิวสำเร็จ อย่าลืมกดยืนยันเข้ารับบริการก่อนเวลา สิบห้า นาที ในวันที่เราจองคิวด้วยนะครับ เพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับ ให้เพื่อนๆเตรียมเอกสารไปให้พร้อมในวันเวลาที่เราจองคิวด้วยนะครับสำหรับการจองคิวออนไลน์ เพื่อยื่นคำทวงหนี้ที่กองทุนประกันวินาศภัยหรือว่ากปว ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ หากเพื่อนๆมีคำถามหรือข้อสงสัยก็กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยนะครับ ทุกคำถามผมและทีมงาน Cyber Channel ก็จะหาคำตอบมาให้เพื่อนๆทุกคนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ หากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Cyber Channel ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ